ใช่ใช่
ทำไมเหมือนไม่มีคนวะ
อืมมองดีๆมองดี
อ้าว ไม่มี
ๆจริงหรือเปล่า
ไม่มี จริงดูดิอ่ะ
พี่ หยกลงอีกฝั่งหนึ่งเลยไม่มีคน
เออว่ะไม่มีคนว่ะไอยผมลงตุ๊กตาละ
ใช่ไม่มีคน อะไรวะเนี่ย
ผมลงตุ๊กตาละ
พี่ลงบ้านพี่
อะไรครับ
ตุ๊กตาพารวย
ตานพี่ไปหาหมอนะเมื่อกี้
บ้านประจำพี่
หืม
เสมหะมันเยอะไงพี่ต้องไปหาหมอ
เหรอ
แล้วหมอบอกว่าคุณตรวจ ATK มาหรือยังหมอผมยังครับ
แล้วพี่หยกเคยเป็นโควิดมายัง
งั้นไปแยก ไม่เคย
เฮ้ยจริงปะเนี่ยรอดมันได้ไงเนี่ย
นั่นแหละดิ
เออผมก็ไม่เคยผมไปหาคลินิกเขาไม่ให้เข้าคลินิกเขาให้รอข้างนอกเขาบอกต้องแย่ ATK ก่อน <laughs> เอ้ยโคตรปั่นเลยไม่ให้เข้าข้างในด้วย
เออ เออ ใช่
อ่าพี่ก็ยังรอดอยู่
เออก็รอด
พี่ผม
ผม
เมียเป็น
ก็รอด
เออ
ลูกเป็นพี่รอด
มาตลอดจนมางานแต่งนี่แหละไม่รอดที่งานแต่งตัวเอง
อืม
งานแต่งตัวเองกันนะ
<laughs>
เนี่ยเราไปเที่ยวก่อนมาแต่งงานเนี่ย
อยู่แล้วกันกดมั่วออกได้ไม่รู้เหมือนกันพี่
กด F มั้ง
ตามช้ามากเลยผม
นี่เปาสามอันนึง
SLR ใครเอาบ้างผม mark ไว้อยู่
ได้แล้วครับแม็กดำตั้งทิ้งไว้ตรงเสา
แล้ว มาร์คตาลมาร์คอะไร
M4 เอาไหม M4 เอาไหม
ได้แล้ว
ตังมาร์คอะไรอ่ะ
เฮ้ย M4 เอาดีกว่าไม่มีเบอร์เดียว
mark เขียว
นี่พันท้ายสติ้
ตอนนี โอ้ยจะพูดอะไรวะ ตอนนี้กิฟต้องใช้อะไรเหรอครับ
อะไรนะ
กิฟต้องใช้อะไรแบบตัว
เนี่ยต้องใช้เวอร์
ที่จับ เวอร์ใช่ไหมครับ
กิฟแดงกับเวอร์อะดี ถ้าไม่มีเวอร์ก็กิฟแดงไป
แล้ว mountain bike คืออะไรครับ
จักรยานหรือเปล่า
จะบอกว่าลูกซองดีมากนะแก๊ปไม่มาเล่นนานลูกซองต้น
จักรยานเอาไปทำอะไรเนี่ยเอาไปประกอบเหรอมันไม่เห็นทำอะไรได้เลย
เอาไปตั้งได้กดตั้งแล้วก็มันจะตั้งแล้วก็มันจะปั่น ปั่นแบบ ไร้เสียงนิดนึง
อ๋อ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
แก๊ปต้องมาบ่อยๆ
เบา
อ๋อ
ไอ้อูด้วยต้องตามไอ้อูไอ้อูไอ้เหี้ยอู
ไว้ว่ากัน เขา stream ผู้ว่าอยู่
สตรีมผู้ว่าอ๋อ
เขาเลิกงานดึกด้วยแหละ
เออเขาชอบมา4 ทุ่ม5 ทุ่มเงี้ย stream ที
เออเขาหลับกันหมดแล้วผมหลับ4 ทุ่มเดี๋ยวนี้
อุตส่าห์ไปกด sub ตั้งสองที
ไหนวะปืนตาม หลอกที่วะ
ๆยังไงอะกดซับสองที
โอ้ยมี M24 ก็ไม่บอกกันโอ้โห
<laughs> ก็ไม่ ก็ unsub ไงอ่าฮะ
<laughs>
ผมเซียน M24 ด้วยไม่ยอมบอก
ใครปั่นจักรยานมา มีคนปั่นจักรยาน
ลงมาแล้วจ้าไปเถอะทุกคน
โอ้เบอร์ริวอะ
เหลือผมคนเดียวเนี่ย
เบอร์ริวก็ได้วะ
มีคนไปมีคนขาย2060 3,900 4,000แต่ว่าขายอย่างเยอะเลยนะเหมือนแบบพวกขุดอะสติ
หาก่อนหาเกินหาของเกิน
ยังไม่มีแม็กดำเลยผม
ป่าท้าย
ไม่กันอยู่ในบ้านนี้ตาล
หึ
อ้าวแม็กดำเมื่อกี้พี่มาร์กแล้วตาล
เออเต็มเลย
อ้าวเหรอ
ไม่รู้ผมโด
บ้านไหนพี่ฝั่งนู้นเหรอ
คู่กระเป๋าสามเลยบ้านนู้นเลย
บ้านที่พี่ mark อะ
โอเค
มาหรือเปล่าไม่รู้ ยังดู
เสียงโดนยังอยู่เลย
ใช่มันลอยอยู่อย่างนั้นอะ
ให้มัน หลอกหลอกหลอก หลอกว่ามันยังมีคนอยู่นะ
ไม่มีคูณไกลเลยเหรอ
ผมเพิ่งได้คูณสี่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้แม็กดำยัดได้42ลูกเหรอครับ
ใช่มันเปลี่ยนละ
มันมีแม็กดำธรรมดากับแม็กดำเติมเร็วนะ
แม็กดำเติมเร็วได้แค่40
ใช่มันได้น้อย
อืม
ถ้าแม็กดำถ้าแม็กดำธรรมดา42แม็กเทพได้40เหมือนได้ยินเสียงคนเนินตรงเนี้ย
กว่า
อ่านมาเร็ว
พา
พี่กลัว
พาน้องไปตายอีกแล้วเนี่ยเพิ่งจะเล่น
ใช่
ชอบพาน้องไปตาย
เฮ้ยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
มีคูณ3ให้นะครับไม่เอาไหม
เอาครับ
ขายติม
ได้ยินเสียงแถวที่ mark นะ แม็กดำตรงนี้อันหนึ่งตัน
คูณ3ก็
สามอยู่ไหนสาม โอเค หาชิปแพ็ก
อุ้ยอุ้ย
เนี่ยได้ยินป่ะตัน
กับเบอร์แล้ว
อุ้ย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 
รอไหมหรือไปเลย
มาแล้วมาแล้ว
กินน้ำก่อนน้ำผมเยอะ
น้ำ
ทานน้ำเยอะ
<laughs>
ตรงนี้ไม่ค่อยได้
ตาย
น้ำผมเยอะ
ใช้นะ
ไปบ้างนะตายอายุยังน้อยนะ
ไปเลยเหรอพี่หยก
แก๊ปมีแก๊ปได้น้องยัง
ได้แล้ว
เฮ้ยนัดเดียวเลยเหรอโป้ง
หน้าพี่เนี่ย เราระวังนะ หน้าพี่เลย อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
นะใต้เนินเนี่ยเหรอ
ใช่เนี่ย น็อก
ไหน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 
มีอีกตัวหนึ่งนะ
ในบ้านบอก
ทำนะ
เดี๋ยวนี้พี่หยกเขาอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
แต่พี่เหมือนได้ยินเสียงเคาะปืนเคาะอีกอันอีกกระบอกนึงนะ
ในบ้านไม่เห็นอะ
เช็คเช็คเช็ค โอ้วง เจอไหม
ไม่เจอในบ้านไม่เจอ
มันน็อกนะระวังนะ
ในบูทแคมป์ในบูทแคมป์ในบูทแคมป์
นี่บูทแคมป์แคมป์วิ่งอยู่
บูทแคมป์มันมีมันยิงกันไง
บ้าน
มันยิงกันอยู่ไงเมื่อกี้
บ้านก่อนไหม
ที่มาร์คบ้านที่มาร์ค
เฮ้ยตัวมันไปไหนตัวนึงตัวปืนเคาะเนี่ยเข้าวงก่อนไป
เหมือนริมสระริมน้ำนะมีนะ
เฮ้ย
มีคอมเพลนเหลือนะใครเอาไหม
มันยังวิ่งออกจากบ้านกันอยู่เลย
ผมได้แล้ว นี่อยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนเคาะนะระวังนะ
เออลัน
<coughs> เดี๋ยวเปิดวิธีเดี๋ยวเปิดวิธีบอกวิธีให้แก๊ปเปิดกล่องด้วยตติแก๊ปน่าจะยังไม่รู้
คอมเพลนเหลือนะจ๊ะคอมเพลนเหลือ
เปิดกล่องแล้วได้ชุดดีๆอ่ะ
คอมเพลนแม็กดำเนี่ยตาม
ได้ครบแล้ว แล้วคอมเพลนอ่ะยังไม่ได้
คอมเพลนตรงบ้านเล็กเลย
ครับ
เราจะเข้าในตึกไหมไม่เข้านะมันวิ่งขอบนะ
ไม่เข้าไม่เข้า มีริมน้ำอ่ะเราวิ่งเข้าวิ่งกลับไปกลับมาไม่ได้
อุ้ยสวย
อุ้ยน็อกเลยเหรอ
ไม่ธรรมดา
ของจริง ไหนบนหลังคาเหรอ
อยู่มันอยู่ข้างกล่องพี่
mark เลย mark กด
กด mark เลย
มันกดไงอะ
เมาส์กลางมัน
กดลูกกิ้
เมาส์กลาง
mark ได้
งกลางอ่ะกดลูก
เมาส์กลางเมาส์กลาง
ลูกกิ้งกลาง
กิ้งกลาง อ๋อนั่นควันอยู่
ใช่ตรงควันเลยพี่สองตัวมันไปชุบ
เฮ้ย ยกไปเอามันยกไปเอามัน
ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมึงไม่ยิงคนบนหลังคามายิงกูทำไมเนี่ย
เออไม่ยอมยิงตัวรอดตัว
ไม่เห็นว่าตอนนี้ผมเล็งอยู่
เออไม่ยิงบนหลังคามายิงผมเฉย
มันวิ่งเข้าตึกไปแล้วมั้ง
ผมต้องไปแล้ว
ไม่เห็นว่าตติ
กดหัวยับเลยเมื่อกี้
ไปไหนแล้ววะ
สี่
โหดจริงๆเลยเรา
แอบดึงกันแล้วมั้ง
แอบดึงแล้วพี่ผมพี่หยงมีสองตัวแล้วระวัง
ใช่ เออ ไม่เห็นวะ
ถ้าปืนกลใกล้ๆสู้เขาไม่ได้
ไปฝึกยิงไงนี่ไออะไรนะห้องซ้อมอ่ะ
ใช่ใช่ต้องฝึ
ไออาร์เคดอ่ะอาร์เคดอ่ะ
กยิงกับฝึกอะไรวะควบคุมปืนกับฝึก
ไม่เจอว่ะ
scope มันยัง
อ๋อ
scope
หึ
นี่
มีเคาะอยู่เลย
อยู่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้ ดังด้วย
สามเลยถ้างั้น
โกดังแถวๆเนี้ย เฮ้ยข้างหลังมาว่ะตติ
ข้างล่าง
สวยสวย
ชั้นล่างน็อก
บ้านหน้าพี่ปะ
เออใช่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 
เฮ้ยมันวิ่ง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 เข้ามันวิ่งเข้า
อ้าวตายแล้วตายแล้วโดนซ้ำ
มันวิ่งเข้ามันเข้าตรงตัวนึง ตรงที่ mark อะตัวนึง
โอ๊ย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 ทางซ้ายยิงพี่หยก
นั่นแหละตรงสองนี่เจอแล้วเจอแล้ว
อุ้ยอุ้ยกูโดนไหนวะ
โอ้โห
มีตัวเหรอ
การตก
อยู่ข้างบ้านพี่ติ
ข้ามไปตาม
ในตึกนี้ในตึกนี้
ขวามาด้าน
โอ้โหยิงมาก่อนไม่ตาย
อยู่ในตึกนั่นแหละ โดนนะตานเข้าเลยมันเจ็บสองนัด
อุ้ยโอ้โห
เอาเว้ย
จังหวะปีน
นึกว่าตานมีระเบิด
มึงปีนเข้ามาตอนไหนเนี่ย
ตันอย่าบอกให้ตันเข้าเลย
ไม่นึกว่าตานมีนี่ไง
เออผมก็กระโดดเลย
นึกว่าตานมีระเบิด
ระเบิดไม่ใช่เป็นการเข้าเลย
เออผมก็ปีนเลยทีนี้
จะเอ๋เลยตอน
ขวายก ก็
สองตัว
สองตัวค่าแก๊ปตัวหนึ่งค่าตัน
ไอตัวที่ผมฆ่าแม่งผมยิงโง่เองแม่งเดินโง่ให้ผมยิงด้วย
เอาไปไหนวะ
บ้านนั้นแหละ
โอ้โห
เหี้ย
ปาดักปาดัก
เป๋ลูกระเบิดเป๋
เอาไม่อยู่
ว่าวิ่งไปแล้วพี่
เมื่อกี้ได้ยินเสียงแจ๊ะอยู่เลย
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็อยู่ใน
เช็คห้องเล็กยังเนี่ยไม่เช็คห้องเล็กก่อนอืม
นะ
ยังไง สวยเจ็บนะน่ะ หัวเข้าหัวน่ะ
หัวแตกหัวแตก
อีกเม็ดเดียว
หลัง
เฮ้ยข้างหลังมา
ขวางมา
โอ้โห
นอน
สวยแล้วสวยแล้วข้างหลังมา
อุ้ยข้างหลังคนละตี้
นี่มันสเต็ปนอน
ใช่คนที่ตัวที่กล้าแก๊ปน่าจะ
เข้าหัว
โอ้โหขาดเม็ดเดียว
คนละตี้
คนละตี้เลย
เกาะสามด้วยสติ